อดีตช่างมันพ่อ
ครับ
ครับนับหนึ่งใหม่พ่อ
คิดถึงลูกเนาะ
คิดพ่อผมก็คิดถึงพ่อ
เคยครั้งสุดท้ายนะเขาอยู่โรงเรียนป.4 ไปหาเขาที่โรงเรียน
ใช่ไหม
ใช่ครับผมครั้งเดียวเลยครับผม
ตอนนี้เขาก็ไม่ให้เจอเลย ที่ไปเจอที่โรงเรียนก็ ขออนุญาตครูเขา เขาก็ถามนะว่ามาหาใครบอกมาหาลูกลูกชื่ออะไร จอร์ดอะ ครูก็ให้มาเจอกัน แต่ก็ ไม่ออกไปไหนครูก็ไม่ไปนอกนั้นก็ไม่เจอเลย ต้องไม่ปีใหม่สงกรานต์ไป ให้พันเข้าไปดูเพราะ ยายเขาก็บอกว่า ไม่มามั้ง เราก็ไม่กล้าเข้าไปเนาะกลัวเขารับไม่ได้ เพราะเขากินตันตลอดไง
ผมอยากเจอหน้าพ่อตลอดนะพ่อ
มันก็มีความผิดของพ่อนี่แหละพ่อก็ตามพยายามตามนะแต่ก็ไม่สำเร็จไง
ที่เลี้ยงมา ก็หลานเขาอะ วันนี้สำเร็จแล้วไง
ก็สำเร็จก็คือว่าลูกเขาตามหาพ่อไง
สำเร็จแล้วก็ สำเร็จแล้วครับพ่อ
อดีตช่างมันนะพ่อเนาะวันนี้
อดีตช่างมันพ่อ
ครับ
happy
ครับนับหนึ่งใหม่พ่อ
คิดถึงลูกเนาะ
คิดพ่อผมก็คิดถึงพ่อ
ดีใจ
คิดถึงตลอด
ที่ร้องไห้เมื่อคืนก็ร้อง
ที่ผ่านมาแล้วก็แล้วพ่อนั่นนี่นับหนึ่งใหม่พ่อ
36 ปีหรือ เขาเกิด229นะที่จำได้
ชื่อนายอะไร
พอ
ชื่อเด็กชายอะไร
ตอนที่พ่อตั้งแต่สาธิตนี่ยายเขาตั้ง แต่มันได้ยินข่าวว่าเขาไปเปลี่ยนนามสกุลนะเอานามสกุลยายเขา อันนี้พ่อไม่ว่าแล้วแต่ ความสมัครใจของลูกนะไม่เคยบังคับ แต่ถ้าเจอกันแล้วก็มีโอกาสที่จะคุยกันอีกเยอะ
ใช่เขามากัน มีเทศกาลแล้วผมจะมาเล่นกับพ่อที่ไหน
ครับ
จะโทรหาเล่นบ่อยๆ
ความหลังก็ไม่คิดอะไรแล้วพ่อ
ครับผม
ก็จะคิด ไปข้างหน้าเนี่ย เห็น อยากเจอเนี่ยอยากเจอลูกเนี่ย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า